ซื้อสองงวดก็ซื้อสองงวดอ่ะงวดนี้ขอเซลรางวัลที่หนึ่งมา ได้ได้กี่ล้านดีแจกแจกเงินไปเลยหนึ่งล้านอ่ะเออบอกไปเดี๋ยวได้บอกไปแล้ว โอเคป่ะแม่โอเคป่ะคนหนึ่งมาคนหนึ่งมาคนหนึ่งมาแคปไปพร้อมแคปไปพร้อมเมื่อเมื่อใดที่ข่อยลงแคปไปเด้อเวลาหวยออกแล้วบัดที่นี่มันมันมันสิได้มีหลักฐานเดี๋ยวคอยเดี๋ยวเขาสิบอกว่าโอ้ยอีห่านี่หวยออกมึงจังมาเบ้าบ่ได้เด้แม่มีหลักฐานฟาดหน้ามันไปเลย เอาข่อยเขียนถือบ่หือ โอ้ยหามึงวันที่หนึ่งปอบทางมึงเด้ออย่าเขียนไหม <laughs> มันจะบอกหนึ่งหกบอกอ้าวกันหนึ่งหกนะเอ้ยกันหนึ่งหกจะโตได้บ้างสันโอเคบอกกันหนึ่งหกจะโตได้บ้างไม่เขียนผิดหรอแม่มันอยากมาหนึ่งหกเด้ โอเคนะโอเคนะ โอเคบ้ามึงอยากเกิดบ่มึงอ่ะเอาเอาเอาไม่ด้วย <laughs> เอาเอาเขียนแล้วเขียนแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆเอาเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวไหมเอาเพนนี่แคปไปเด้อแคปแคปแคปไม่เด้อแคปไม่ ขอกันตัวนึงได้บ่คือจังมันแสบอยากมานี่ไหม คือจังมันอยากมาเนาะแม่เนาะเอ๊ะหรือมันจิมันเจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะอย่าลืมนะเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกันนะที่รักนะ เลขตัวเดียวกันเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเด้อแม่เด้อ รู้สิเขียนมาจากไหนเลขตัวเดียวกันเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเนี่ย ระวังเด้อระวังเด้อ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันตัวเดียวกันนะว้าจุดสีชมพูนี่มึงคือจุดปังแท้เนาะ อ่านี่หนูก็บ่พูดดอกเด้อว่ามันสิออกตัวไหนแต่ว่าหนูสิกันไว้เออ แต่หนูจะซื้ออย่างนี้นะแม่ อ่าเขียนให้แล้วที่รักหนึ่งกันยาที่รักขอโทษขออภัย เขียนไม่เปล่า เขียนไม่ก็ได้ <laughs> หรือหนึ่งหกมันอยากมาว่ะ มึงอย่ามาสลอเด้กูซื้อหนึ่งห้ามาหนึ่งหกก็ได้เด้ สนั่นกูจะซื้อขึ้นซื้อลงไว้เด้ นะแม่เนาะ <laughs> เอาเขียนไม่ก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แคปไว้หรือยังจ๊ะ แคปไว้แล้วไป <laughs> หนึ่งกันยา หนึ่งกยสิบห้า <laughs> หวานชักบลูกเขาใส่ซาบ้างเหรอ <laughs> กินแล้วเครื่องอารมณ์ดี <laughs> เอา <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็ต้องเขียนดอกเดียวดอกนะแม่เนาะ อ่ะ อัดหนัก Holiday โอ้ยแม่หนูหัวนะเอามาเอาไหมเอาไหมแคปไหมแคปไหม แม่ขาหนูต้องขอโทษขออภัยเนื่องจากว่าหนึ่งหกเป็นเลขที่หนูไม่ชอบเลยแต่ว่าหนูเขียนให้บางทีปู่อาจจะให้หนูเขียนให้ก็ได้เพราะฉะนั้นแม่แม่ทุกคนฝากหนึ่งหกและหนึ่งเก้า เจ็ดหกและเจ็ดเก้าด้วยนะจ๊ะนะคะฝากไว้นิดนึงแล้วกันเพราะว่าหนูไม่ได้ตั้งใจเขียนเลขสิบหกเลย แต่หนูไม่รู้ว่าหนูเขียนได้ยังไงเนาะแม่เนาะเพราะว่าหนูตั้งใจเขียนให้แม่แม่คือวันที่หนึ่งกันยาถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นหนูไม่รู้หรอกว่าปู่จะให้แม่หรือใครจะให้แม่แต่ที่หนูเน้นๆหนักๆเสียวๆงบน้อยเอาไปแค่หนึ่งห้าเจ็ดห้านะคะเอาไปแค่หนึ่งห้าเจ็ดห้าส่วนหนึ่งหกหนูกลัวมันขึ้นลงไงแม่จ๋าเพราะฉะนั้นหนูหนูขอกันไว้นะนะคะ อ่าจริงๆจริงมันเป็นอารมณ์ที่หนูจำไม่ได้ว่าหนูไปเขียนหนึ่งหกตอนไหนเพราะฉะนั้นแม่อย่าว่าหนูนะ นะแต่เป็นเลขที่หนูให้ในชุดสีชมพูสุดปังนะ ผมคิดว่าหยานมันมากคือกันครับอาจารย์แม่แม่นบ่เจ้าคิดก็ค่อยบ่เพราะว่าปกติค่อยจะไม่ได้มีอารมณ์ที่จะมาเขียนให้เลยนะอ่ะขอองค์แม่สาริกาทับไว้อ่ะทับเลยนะคะแม่ แค่สบู่ก้อนเดียวเปลี่ยนชีวิตให้หนูเบิ่งนะ แคปแล้วกดหนึ่งมาค่ะแคปแล้วกดหนึ่งมาเดี๋ยวหนูจะไปเพจที่ของอาจารย์ต้นแล้วหนูก็จะ หนูก็จะไปใช้เงินแล้วนะคะหนูก็จะไปซื้อ lottery สักสี่ห้าหมื่นนะคะมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ <laughs> รางวัลที่หนึ่งต้องอยู่กับเรานะคะโอเคนะแม่นะเหตุผลที่หนูกันหนึ่งหกหนึ่งเก้าเพราะว่าอยู่ดีๆหนูเขียนเลขหนึ่งหกนะแม่นะเพราะฉะนั้นหนูหนูหนูขออนุญาตกันหนึ่งหกหนึ่งเก้าถ้าหากใครบอกอุ้ย แม่แม่ทำไมมันมีหลายตัวใช่ไหมอ่ะหนูจะพูดให้ฟังหนึ่งหกหนึ่งเก้าเลขตัวเดียวกันเจ็ดหกเจ็ดเก้าเลขตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นหนูไม่รู้หรอกสี่ตัวเนี้ย มันจะมาตัวไหนแค่นั้นเอง ถ้าแม่จะจับเลขนะแม่จับง่ายๆเลยห้าเก้าหก เจ็ดอ่าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดเก้ามันอยู่ในเลขตัวเดียวกันเลยแม่ เนาะโอเคหนูหนูโอเคนะแม่เนาะ พออ่าเอาไม่คนอื่นมึงเพราะฉะนั้นหนูไม่รู้ว่าปู่จะให้หรือไม่ให้อยู่ดีๆหนูเขียนเลขสิบหกเพราะฉะนั้นสิบหกต้องอยู่กับหนูแน่นอน อ่าสิบหกนี้ต้องอยู่กับหนูเพราะฉะนั้นหนูขออนุญาตเติมหนึ่งหกหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้ากันไว้นะหนูไม่รู้หรอกว่าเลขที่หนูให้เนี่ยมันจะออกตัวไหน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้สติให้มากๆชอบตัวใดตัวหนึ่งเอาไปไม่ชอบไม่ต้องเอานะคะไม่ชอบไม่ต้องเอานะคะแม่ลองดู lottery ไปที่ไปเลยค่ะไปเลยหนูไม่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 โฆษณาให้ใครใครซื้อได้ที่ไหนซื้อค่ะใครซื้อได้ที่ไหนซื้อค่ะที่หนูชอบคือหนึ่งห้าเจ็ดห้านะคะหนูชอบคือหนึ่งห้าเจ็ดห้าเพราะเป็นเลขที่หนูถวายบุญกับเอ่อปู่ เงินของลูกศิษย์ร่วมทำบุญหนูเอาไปถวายอ่าวันที่ยกร่างของหลวงพ่อทองเกจิชื่อดังนะคะที่ร่างกายไม่เน่าไม่เปื่อยหนูถวายไปที่หมื่นห้าเพราะฉะนั้นนะหนูก็เลยจัดหนึ่งห้า นะหนึ่งห้ากันเจ็ดห้าส่วนหนึ่งหกเป็นเลขที่หนูเขียนเองโดยที่หนูไม่ได้คิดว่าหนูเขียนเพราะฉะนั้นถ้าหากมันมาแม่ย้ำให้หนูด้วยแล้วกันว่าหนูเป็นคนเขียนเนาะว่าหนูเป็นคนเขียนเพราะว่าหนูตั้งใจเขียนวันที่หนึ่งกันยาร้อยเปอร์เซ็นต์หนูบอกเลยแต่อยู่ดีๆหนูเขียนสิบหกให้ทุกคนเพราะฉะนั้นหนูขอฝากหนึ่งหกไปด้วย โอเคนะ หนูมีที่มาที่ไปค่ะ ซื้อแค่นี้แหละค่ะแค่นี้ค่ะในชุดสีชมพูก็แค่นี้เขียนวันที่ไว้ก่อนเขียนวันที่ไว้ก่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้าหนูลงวันที่ยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้าทับแปดทับหกห้า อ่ะหนูลงไว้เวลาสิบห้านาฬิกาแล้วกัน อ่ะ หนูมีหลักฐาน อืมหนูมีหลักฐานอ่ะไปเลยนะคะแม่จวดเลยนะคะเจอกันที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเจอกันรางวัลที่หนึ่งก็ว่ากันไปเออก็ขอให้ทุกคนโชคดีแต่เชื่อว่าปีนี้ทุกคนน่าได้รางวัลที่หนึ่งนะคะขอหกสิบหกล้านให้กับลูกศิษย์อาจารย์แม่แล้วกันนะนะหกสิบหกล้านแล้วเรามาทำบุญด้วยกันไม่ต้องมาแบ่งอาจารย์แม่ค่ะหนูก็จะอยู่เป็นแนวทางให้แม่ด่าหนูอยู่นี่แหละค่ะนะใครอยากเข้ามา